เจ้าหน้าที่พบโขลงช้างป่าหงส์และครอบครัวออกหากินยันหว่างไม่ยอมกลับจนพี่ๆเจ้าหน้าที่ต้องมาตามให้กลับเอ็นดูในความยืนฟังพี่บ่นพอบอกให้ไปก็เดินไปโดยดีช้างป่าแบบใดที่เห็นว่าง่ายแบบนี้เพราะทีมดูแลเฝ้าสังเกตพฤติกรรมกันมานานต่างรู้จังหวะและนิสัยกันดีจึงสามารถผลักดันให้กลับป่าอย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงนี่แหละคือความสวยงามของการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างเมื่อความเข้าใจและความเมตตาทำงานร่วมกันป่าก็ยังคงเป็นบ้านที่ปลอดภัยของพวกเขาได้เสมอขอขอบคุณทุกการดูแลจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วด้วยค่ะ
สว่างแล้วไม่รู้จักขึ้นหลับขึ้นนอนกันเนาะ ไปนอนได้แล้วไป ไปนอนเลยเร็วๆเลย ไปนอนได้แล้วไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ชอบให้มาตามตลอด ขึ้นไป ไอ้หงด้วยเจ้าหงด้วยไปเลย สว่างครับ แล้วเข้าหลับนอนนอน ไปไปขึ้นไป ดูนะครับ ครับสีดอโก่งมันไปทางนู้นนะครับไปทางนู้น ตัวข้างล่างนู้นจะเป็น เป็นพายเดี่ยว ครับ พายเดี่ยวขวา ทั้งสองตัวเนี่ยครับมี ทั้งสองตัวนี่มีการตกมันด้วยกันทั้งคู่นะครับ ชนกันนะครับ ต้นยงต้นยางล้มเป็น หลายต้นนะครับหลายต้น สีดอกกงอ่าไม่ใช่สีดอกกงเป็น พรายเดี่ยว ครับ พรายเดี่ยวขวาครับ กันนะครับออกมากัน กัน ครับ ตอนนี้เราก็ได้ มีความเห็นกันว่า จะให้ขึ้นไปบนแปลงยางครับ ไม่งั้นมันจะ เป็นสวนผลไม้ครับสวนเงาะสวนทุเรียนเขาเนี่ยครับ ช้างชนกันในแต่ละครั้งเนี่ยมัน สร้างความเสียหายมากมายเลยนะครับ อากงเดินขึ้นไปบนละ ช้างใหญ่ครับการที่ว่าชนกันเนี่ยมัน มัน สร้างความเสียหายมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ เช้านะครับ เจ้าที่ผลักดันช้าง น้ำตกคลองแก้วชุดที่สิบห้านะครับ อะไรแตกหนึ่ง
คิ้วซ้ายครับคิ้วซ้ายแตกไปหนึ่งครับมวยทับนครเจอมวยหนองบอน สตอ เออมวยสตอเจอมวยสตอ
ครับ ก็ได้ขึ้นไปกันกันแล้วนะครับเดินขึ้นไป นะครับแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกันกันได้เท่าไหร่หรือว่าบางทีจะลงมาสวนผลไม้กันตอนไหนนะครับ เดี๋ยวสายๆ ก็ได้ ทางชุดสิบห้าก็ได้เดินทาง เดินทางไปรับน้องกลับบ้านนะครับ ได้เดินทางไปรับน้องกลับบ้านที่อยู่โรงพยาบาลอยู่ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้น้องได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อวานนี้ครับ ด้วยอุบัติเหตุทาง จักรยานยนต์ครับ เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ครับ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ มันโดยเฉพาะกับลูกน้องเราเองนะครับ เสีย รู้สึกเสียใจนะ
ความขึ้นหมาล้อแน่
ก็ได้ขึ้นไปกันครับ
หมาไส้แตก แต่โดนล่อแน่ แต่หมาไม่เคยโดนกูมองตรงแล้วเนี่ย